ผู้จัดคนไหนสนใจยื่นบทนางเงือกให้นางเอกคิมเบอร์ลี่มีหวังเจ้าตัวรีบตะครุบเล่นใหญ่เกินร้อยแน่นอนเลยค่ะ เพราะขนาดในละครนางร้ายที่รักผู้จัดหน่อยบุษกรออเดอร์ซีนโหดๆให้นางเอกคิม ตกน้ำบ่อยๆ โดนคนกลั่นแกล้งบ้าง โดนผีพรายดึงขาบ้าง แต่คิมมี่ก็ลันลาทุกครั้งที่มีฉากแบบนี้ แถม acting แบบมืออาชีพ โดยทุกครั้งบอดี้การ์ดบอยปกรณ์ตามมาช่วยได้ทันท่วงที แต่คราวนี้ไม่ take เดียวผ่าน เป็นเพราะอะไรบอยคิมมี่ ใครแฉใครไปดูกันค่ะ
จริงๆแล้วอะถ้าไม่รู้ทำยังไงก็ควรจะบอกก่อนไม่ใช่แบบว่าถ่ายไปแล้ว take หนึ่ง take สอง จน take สามอะ
คือ ถ้าผมคิดว่าคือมีน้ำช่วยแล้วจะยกคิมง่ายกว่านี้
เล่น
<laughs> ยกไม่ค่อยไปมาหนักชุดด้วยครับแบบว่าชุดแบบว่าหนักผ่านเปียกน้ำอะไรเงี้ยชุดตัวเองด้วยชุดคิมด้วย
ใช่ค่ะชุดมันหนักมากมัน
แล้วก็ตัวคิมด้วยครับ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะได้เลย
ก็ดีดีค่ะ ดีมากคิมชอบมากนี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยวคงอยู่ยาวเลยเพราะว่า มีฉากตรงนั้นหลายฉากเลยวันนี้